31คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่อง3ามก๊กข้อที่1ก็คือต้องมีจุดหมายและก็แผนการที่แน่นอนที่จะบรรลุความต้องการเพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะทำงานมุ่งไปสู่ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการอย่างเล่าปีก็ต้องการที่กอบกู้ราชวงศ์ฮั่นโจโฉก็ต้องการรวบรวมแผ่นดินส่วนซุนกวนก็ต้องการที่รักษามรดกของวงตระกูลยอดผู้นำในสามก๊กมีจุดหมายที่แตกต่างกันไปข้อที่สองมีแรงจูงใจที่จะขับเคลื่อนตัวเองตลอดเวลา ไม่มีความยิ่งใหญ่ไหนที่จะสำเร็จได้โดยปราศจากแรงจูงใจที่แข็งแกร่งและนั่นก็คือสิ่งสำคัญเล่าปีโจโฉและซุนกวนก็มีจุดหมายที่ชัดเจนส่วนแรงจูงใจนั้นเชื่อว่าทั้ง3คนล้วนต้องการเป็นวีรบุรุษผู้ที่จะถูกจดจำไว้ในประวัติศาสตร์ให้อนุชนคนรุ่นหลังกล่าวขานข้อที่ 3. พาตัวเองไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่มีความสามารถที่มักจะแชร์วิสัยทัศน์ของตนเอง ความสำเร็จที่ใหญ่เป็นผลพวงมาจากการประสานความคิดไปสู่จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนดังนั้นการเข้าหาผู้คนที่มีวิสัยทัศน์ดีจะทำให้โลกทัศน์ของคุณกว้างขึ้นด้วยเล่าปี่โจโฉและซุนกวนล้ลวนชื่นชอบคนดีที่มีความสามารถและก็ยินยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คนเหล่านั้นมาร่วมงานข้อที่ 4. การเชื่อมั่นในตนเอง เพราะบ่อยครั้งที่ผู้นําต้องทําทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการตัดสินใจความเชื่อมั่นในตัวเองมันจะทําให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไม่หวาดหวันอย่างเล่าปี่เองก็สามารถนํากองทัพออกรบโจโฉนำหน้าทหารซุนกวนตัดสินใจในที่ประชุมของขุนนางอย่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องการกระทําอะไรบางอย่างผู้นําทั้งสล้วนมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองข้อที่ 5. มีระเบียบว,วินัยในตัวเองสูงมาก เพราะเราไม่มีทางที่ควบคุมคนอื่นหากเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้ดังนั้นนะคะจุดเริ่มต้นจึงต้องรู้จักการรักษาระเบียบวินัยในตัวเองก่อนอย่างขุนพลเอกในเรื่องสามก,ก๊กก็ล้วนเป็นผู้ที่มีระเบียบวินยัยและดำรงไว้อย่างเคร่งครัดข้อที่ 6. ไม่ยอมท้อถอยผู้นำที่ใหญ่จะไม่ล้มเลิกแผนการแม้จะถูกคัดค้านตั้งแต่เริ่มต้นเพราะเมื่อตัดสินใจที่จะทุ่มเทให้กับมันแล้วถึงจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนก็ต้องไปให้สุดทาง อย่างเล่าปีก็ล้มลุกลุกคลานโจโฉหนีตายจ้าละวันสุนกวนประสานกลการเมืององเบ้งลุกขึ้นเหนือสุมาอี้ทนต่อคำหยาบหยันยอดคนเหล่านี้ไม่เคยท้อถอยล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้ข้อที่7มีความคิดสร้างสารรค์ผู้นำที่เก่งจะใฝ่หาหนทางที่ดีกว่ายอยู่เสมอโดยพวกเขาจะเฝ้ามองไอเดียและก็โอกาสใหม่ๆเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในงานของตนเอง ความคิดสร้างสารรค์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้โจโฉว,วางกลอุบายอย่างแยบยนข์งเบ้งสร้างนวัตรกรรมสงครามลกซุนคิดวิธีในการรับมือยอดขุนพลแต่ละคนก็สามารถสร้างสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันให้เป็นจริงได้ข้อที่8เป็นคนที่เด็ดขาดผู้นําที่ดีจะถือหลักว่าการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ยังดีกว่าการไม่ตัดสินใจอะไรเลยตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะรุ่งหรือร่วงก็ดีกว่าค้างคาเพราะไม่กล้าเสี่ยง ยอดผู้นําในเรื่องสามก๊กไม่มีใครที่ไม่เด็ดขาดอย่างเล่าปี่เองก็ตัดสินใจที่จะออกรบเพื่อแก้แค้นให้กับน้องชายโจโฉก็ตัดสินใจรบก,กับอ้วนเซียวแม้กําลังผลน้อยกว่าซุนกวนก็ตัดสินใจรบก,กับโจโฉที่ผาแดงถูกหรือว่าผิดไม่รู้แต่คนเหล่านี้ไม่เคยมีความลังเลในการกระทําใดๆเลยข้อที่9เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนการตัดสินใจการเป็นผู้นําที่เก่ง ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญแต่เกิดจากการตั้งใจหาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจทุกอย่างและหลังจากนั้นก็จะมุ่งไปด้วยความรวดเร็วและมั่นคงโจโฉมักเรียกที่ปรึกษามาสอบถามความคิดเห็นเพื่อเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียกับความคิดเห็นของตนเองส่วนซุนกวนก็จะส่งโลซกไปสืบราชการฝ่ายเล่าปี่ก่อนที่จะตัดสินใจรบก,กับโจโฉคงเบ้งก็เตรียมข้อมูลการศึกรอบด้านก่อนที่จะยกทัพก็ตรงตามตำราพิชัยสงครามที่บอกว่า รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งข้อที่10คือความกระตือรน้นผู้นําที่ดีจะต้องรู้ว่าต้องทําอย่างไรที่จะใช้ความกระตือร้นนั้นขับเคลื่อนลูกทีมไปสู่เป้าหมายความกระตือร้นของทุกฝ่ายจะช่วยให้งานนั้นพัฒนาไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีและรวดเร็วมากขึ้นอย่างคงเบ้งเองก็ตรวจตราง,งานในกองทัพยอย่างละเอียดสุมาอี้ก็ออกเยี่ยมหานในกองทัพซุนกวนก็กระตุ้นให้แม่ทัพหมันศึกษาหาความรู้ ความกระตือรร้รนของผู้นำจะส่งผลให้ผู้ตามเคลื่อนไหวเมื่อเฟืองตัวใหญ่หมุนเฟืองตัวเล็กก็ย่อมขยับตามข้อ11มีความยุติธรรมเพราะการปฏิบัติกับลูกน้องคนที่ไม่ชอบด้วยการดูถูกจะไม่ได้ให้ผลดีในระยะยาวและสำหรับลูกน้องที่มีผลงานดีก็ควรที่จะได้รับการตอบแทนให้พวกเขาภูมิใจด้วยอย่างเล่าปีเองก็ปูบําเหน็จให้กับนายทหารตั้งหองตกเป็นทหารเอกแม้จะมีกําเนิดจากทหารเลว โจโฉเองก็จัดงานประลองขุนพลมอบรางวัลให้ทั่วถึงไม่เกี่ยงว่าจะเครือญาติหรือไม่ข้อ12มีความใจกว้างคนที่ปิดกั้นทางความคิดจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างและเมื่อปราศจากการยอมรับการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเปิดใจให้กว้างแล้วก็มองเห็นอะไรมากขึ้นข้อ13อยู่เหนือกว่าความคาดหวังของผู้อื่น ผู้นำที่เก่งในธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆจะบริการลูกค้ามากกว่าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทําด้วยซ้ําดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทําไมเรามักจะเห็นคนที่ประสบความสําเร็จที่ออกนอกกรอบอยู่บ่อยครั้งมาตรฐานมีไว้สําหรับคนธรรมดาคนพิเศษจึงต้องเหนือกว่าความคาดหมายเล่าปีรองให้แสดงความในใจโจโฉหัวเราะแสดงความเข้มแข็ง ของเบ้งอุทิตนทำงานจนตัวตายสุมาอี้อดกลั้นได้ทั้งปัญหาภายในและภายนอกข้อ14การมีไหวพริบที่ดีผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ได้ใจลูกทีมไหวพริบมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ดูแลลูกทีมได้อย่างถูกจุดอย่างโจโฉเองก็ชีดต้นบ้วยช่วยทหารกระหายน้ำเลลาปีก็กลัวเสียงฟ้าร้องก็ทำตะเกียบหล่นหลอกโจโฉทุกคนมีไหวพริบดีและก็มีชาวปัญญาที่เป็นเลิศข้อ15 ฟังให้มากกว่าพูดผู้นำที่ดีจะไม่ใช้การสนทนาเป็นโอกาสในการยกยอตัวเองแต่จะเรียนรู้จากคู่สนทนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้การเงียบเพื่อฟังจึงเป็นการเปิดคลังความรู้ครั้งใหญ่เล่าปีรับฟังความเห็นจากของเบ้งและที่ปรึกษาโจโฉเรียประชุมขุนนางเพื่อฟังความคิดเห็นซุนควนขอคำชี้แนะจากจิวยี่และโลโซกก่อนที่จะตัดสินใจรบผู้นำทุกคนสามารถทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีได้ข้อ16 ใส่ใจกับรายละเอียดผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะทราบถึงความรับผิดชอบและผลงานของลูกทีมโดยจะไม่ไปก้าวไก่รายละเอียดในการทำงานแต่จะดูรายละเอียดเหล่านั้นอยู่ห่างๆและก็พร้อมที่จะรับฟังใส่ใจแต่ไม่ก้าวไก่โครงสร้างการทำงานของทั้งสามก,ก๊กจะมอบหมายงานกันอย่างชัดเจนแม่ทัพแต่ละคนขุนนางแต่ละฝ่ายแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจนโดยจะมีเล่าปีโจโฉซุนกวนดูแลงานนั้นอยู่หา่างๆอย่างห่วงๆงข้อ17 มุ่งมั่นและตั้งใจผู้นำที่ดีเรียนรู้จากความผิดพลาดและก็ใช้มันเป็นบทเรียนในการไปสู่เส้นชัยโดยจิตใจที่มุ่งมั่นจะทำให้มองข้ามความยอา่อท้อก้าวสู่บทเรียนต่อไปได้อย่างเข้มแข็งอย่างลิบองคือเป็นแค่นายทหารต่ำต้อยฐานะยากจนไม่ได้เรียนหนังสือฝึกแต่วิชาอาวุธไม่ได้รู้จักกลอุบายการสงครามซุนกวนจึงเรียกมาตักเตือนทำให้ลิบองมุม,มานะ หันมาสนใจในตำราพิชัยสงครามจนกลายเป็นแม่ทัพที่เชี่ยวชาญทั้งบูและบุญแล้วใครจะคิดว่าทหารผู้ต่ำต้อยอย่างเขาจะสามารถเอาชนะเทพสงครามอย่างกวนอูได้ข้อ 18. รับฟังคำวิจารณ์คนที่เกลี้ยกราดเมื่อได้รับคำวิจารณ์ไม่สามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้เพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะมองข้ามคำวิจารณ์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ก้าวต่อไปหรือนำคำวิจารณ์เหล่านั้นกลับมาปรับปรุงตัว อย่างโจโฉที่ถูกตันหลิมเขียนหนังสือด่าชั่วโครแต่ก็ไม่ได้ถือความซ้ํายังเรียกตันหลิมมาใช้งานเล่าปีรับฟังคําชี้แนะจากของเบง้งเรื่องของการใช้เวลาว่างส่วนซุนก,นกวนก็เชื่อฟังมารดาในเรื่องของความเป็นผู้นําเสียงวิจารณ์ถ้าใช้ให้ดีมันก็คือเสียงสวรรค์เปิดโอกาสให้เราเห็นช่องทางในการพัฒนาตนเองข้อ 19. การควบคุมตัวเองได้ผู้นําอาจจะสูญเสียความเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชาได้ หากปล่อยให้ตัวเองตามใจอยู่บ่อยๆควบคุมตัวเองซะก่อนที่จะมีปัญหาภายหลังจึงเป็นคําตอบที่ถูกต้องอย่างเล่าปีก็สงบนิ่งยินดียินร้ายไม่ปรากฏให้เห็นโจโฉก็มีความหนักแน่นมั่นคงมีสติแม้ยามขับขันสุนกวนก,วนก็เยือกเย็นดังเสือรอตะบบเหยื่อบุคลิกของผู้นําเป็นภาพลักษณ์ที่น่าเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอคะ่ะข้อ20ต้องซื่อสัตย เริ่มต้นจากการซื่อสัตย์ต่อตนเองจากนั้นมันจะพัฒนาไปสู่การซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นเพราะความซื่อสัตย์จะทําให้เกิดความไว้วางใจและก็เป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธาอย่างกวนอูก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์มีคุณธรรมสูงส่งซื่อตรงต่อมิตรและศัตรูจนเป็นที่เคารพยำเกรงความซื่อสัตย์ตรงนี้ค่ะที่ทําให้เขาได้รับการยกย่องมาจนถึงปัจจุบันข้อ21อรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรพูดตรงๆผู้นําที่ฉลาดจะรู้ว่า เราควรงดเว้นการพูดที่น่ารังเกียจหรือว่ากระทบต่อเป้าหมายของเขาในขณะเดียวกันก็รู้ว่าหากโป้ปดมดเทศก็จะนําไปสู่การไม่ได้รับความเชื่อถือเช่นกันอย่างเล่าปีเองก็เรียกขงเบ้งมาสังเสียก่อนตายหากเล่าเซียนไม่ได้ความก็ให้ขงเบ้งครองเมืองแทนรวมทั้งเตือนในเรื่องของการใช้คนของของเบ้งว่าอย่าไว้ใจมาเจกเพราะว่าจะทําให้เสียการ ข้อ22เข้าใจแรงจูงใจของผู้อื่นผู้นําที่ใหญ่จะสามารถถอยออกมามองและก็จินตนาการถึงวิสัยทัศน์ของทั้งลูกน้องและก็คู่แข่งได้โจโฉคงเบง้งหรือว่าซูมาอี้ก็เป็นผู้นําที่มีวิสัยทัศน์มีมุมมองที่กว้างไกลกว่าคนทั่วไปรู้เท่าทันคนรู้เท่าทันกลอนอุบายและก็ทุกความเป็นไปของสิ่งต่างๆข้อ23เป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษผู้นำที่ใหญ่จะสามารถทำให้ผู้อื่นเห็นอกเห็นใจรวมถึงพึงพอใจในตัวเขาได้ เมื่อซื้อใจผู้คนได้ก็ไม่ยากอะไรที่จะก้าวไปสู่ความสําเร็จขั้นต่อไปอย่างเล่าปีเองก็สามารถรวบรวมขุนพลระดับทหารเสือห้าคนกุนซือระดับหงร่อนมังกรหลับโจโฉก็มีสมัครพรรคพวกยอดฝีมือมากมายที่รายล้อมแม้จะถูกตราหน้าว่าเป็นทรราชสุนกวนก็ซื้อใจขุนพลรุ่นเก่าประสานใจคนรุ่นใหม่สร้างกกให้เข้มแข็งผู้นำที่ดีจะต้องมีสเสน่ห์ข้อ24มีสมาธิในสิ่งที่ทำ ผู้นำที่ดีจะมุ่งความสนใจและพลังงานทั้งหมดสู่โครงการที่ทำในเวลานั้นๆเพราะความมุ่งมั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ขงเบ้งและสุมาอีสองคู่ปรับตลอดการคนหนึ่งรุกคนหนึ่งรับคนหนึ่งผูกคนหนึ่งแก้คนหนึ่งตามคนหนึ่งถอยสติและสมาธิทำให้ทั้งคู่ทัดเทียมกันการรบระหว่างยอดคนทั้งสองจะต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยทีเดียวข้อ25เรียนรู้จากความผิดพลาด โดยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองมากกว่าความผิดพลาดของผู้อื่นเพราะนั่นเป็นประสบการณ์ตรงที่คงสอนกันได้ยากอย่างคงเบ้งเองก็ยกทัพขึ้นเหนือบุกตีบุยกกเกิดความผิดพลาดที่ต้องถอยทัพกลับส่วนคงเบ้งเองก็ต้องยอมรับผิดยอมลดขั้นของตนเองลงบางครั้งยกทัพไปแล้วสเสบียงหมดครั้งหน้าก็หาทางแก้ไขสร้างโคโยนช่วยลำเลียงสเสบียงความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติแต่ที่สำคัญก็คือเกิดขึ้นแล้ว เราจะแก้ไขมันยังไงข้อ26รับผิดชอบต่อความผิดพลาดของลูกน้องไม่มีอะไรทําลายความเป็นผู้นําได้เร็วไปกว่าการปัดหน้าที่รับผิดชอบให้ผู้อื่นลูกน้องก็คือผู้ช่วยคนสําคัญในเส้นทางสู่ความสําเร็จอย่าโยนความผิดให้ลูกน้องและเอาความดีความชอบไว้คนเดียวข้อ27ต้นหนักถึงความสําเร็จของผู้อื่น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเข้าใจว่าบางครั้งการสรรเสริญเยนยอก็มีคุณค่ามากกว่าการให้เงินรางวัลและความสำเร็จของผู้อื่นก็คือแรงผลักดันที่ดีอย่างห้าฐานเสือของพระเจ้าเล่าปีก็สร้างฐานเอกห้าคนให้เป็นตำนานเกียรติยศและศักดิ์ศรีก็เป็นรางวัลสูงสุดของทหารเช่นกันข้อที่28ปปฏิบตัติต่อผู้อื่นแบบเดียวกับที่ตัวเองต้องการได้รับนี่คือกฎทองที่ขอยืนยันว่ามันคือหนทางการทำธรุรกิจที่ดีที่สุด เพราะนั่นคือความเท่าเทียมอย่างเล่าปี่ก็ซื้อใจชีซีด้วยความจริงใจยอมให้กลับไปช่วยมันดาซึ่งถูกโจโฉจับไปความจริงใจอันนี้ส่งผลให้น้ำใจของชีซีพักดีต่อเล่าปี่อย่างไม่แปรผันเลยข้อย9มองโลกในแง่ดีบางคนยึดมั่นการคิดร้ายต่อผู้อื่นเป็นสรณะแต่คนที่มองโลกในแง่ดีเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จแล้ก็มีชื่อเสียงได้ สุมาเตโชอาจารย์แว่นน้ำครูของของเบง้งบัวทองและชีซีก็มองโลกนี้ดีเขากล่าวคาว่าดีอยู่เสมอค่ะทัศนคติเช่นนี้ทําให้เขามีชื่อเสียงและก็สร้างลูกศิษย์ออกมาให้เป็นยอดนักปราชญ์แห่งยุคหลายๆคนได้ข้อ30มีความรับผิดชอบในการกระทําของคนทั้งทีมเป็นสิ่งแรกที่ต้องคานึงในการทํางานเป็นทีมเพราะมันสําคัญมากผู้นําจะไม่รับผิดชอบทีมไม่รับผิดชอบกองทัพจะเป็นผู้นําได้ยังไงจริงไหมคะและข้อที่31 สามารถที่จะทําโดยประจากการชี้นาของอารมณ์ผู้นําที่ดีต้องสามารถแยกอารมณ์ออกจากเหตุผลเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่สําคัญอย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวตัดสินอยากเล่าปีในตอนท้ายก็ใช้อารมณ์ตัดสินใจออกรบจึงพ่ายแพ้โจโฉเองก็เคยพลังพลาดหลงเสน่ห์แม่ไม้สาวจนท้องเสียทหารเอกสุนกวนในบ้านปลายก็ชอบใช้แต่อํานาจใช้โทสะจนบ้านเมืองสั่นคลอนเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้คือบทเรียนอันล้ำค่ามาก